ความฝันเป็นจริงแล้วจ้ะทุกคนวันนี้เราเปิดร้านกะเพราอวตารกับเชฟโอ่ง แต่มึงหนักกว่ากูกูบอกงี้
เหมือนเทพเหมือนเทพเหมือนเทพสักองค์หนึ่ง
มีน้องอยากกินไม่เผ็ดได้ไหมพี่โอ
น้องรอได้ไหม ไม่พูดด้วยน้ำตามันไหลอ่ะคนที่ไม่ได้กินหมูมานานๆมึงจะฆาตกรรมป้าเขาไหมเนี่ยมันก็จะ แง่
Yummy.
สวัสดีนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ในการปองกูลยนกอล์ฟนะครับแล้วก็อย่างที่ทุกคนบอกกับพวกเรามาเสมอนั่นคือปองกูลยนกอล์ฟแม่งควรเปิดร้านได้แล้ววันนี้ความฝันเป็นจริงแล้วจ้ะทุกคนวันนี้เราเปิดร้านกะเพราอวตารกับเชฟโอ่งไป ไอ้โอ่งอยู่ไหนเนี่ย
ยังไม่มาเลยพี่เปิดร้านแรกมาสาย
ไอ้โอ่ง ไอ้จ้างมึงในฐานะเชฟมาวันแรกมึงสายเลยเหรอเนี่ย
เห็นบอกว่าเข้าคอนเซปต์อวตารพี่
ฮะ
เข้าคอนเซปต์อวตาร
ถ้าลูกค้ามารอทำไงไอ้โอ่ง
A very, very long time later.
ยังไม่มาอีกเดี๋ยวดูตกแต่งดิ
อะไรอะ
นี่มึงเบิกค่างบไปเท่าไหร่อ่ะ
45,000 45,000ครับ
45,000เอาจริงนะเท่าที่กูเห็นตรงนี้เนี่ยเกิน1,000กูก็ไม่จ่ายแล้วเนี่ยทำกันนานไหม
ร่วมกับ2
อ๋อ2 เดือนเลยเหรอ
ชั่วโมง
2 ชั่วโมงกูยังรู้สึกว่านานนะไอ้โอ่งยังไม่มากินเฉาก๊วยก่อนสวัสดีครับ เดี๋ยวเฉาก๊วยครับพี่กินกะเพราปะจ๊ะเดี๋ยวมาส่งให้วันนี้ถ่ายรายการ เดี๋ยวนี้ทำให้พี่ลองชิม ไอ้พี่ก็มาลองชิมอยู่ร้านตรงข้ามกันเวลาเราขายของอะต้องสำรวจเลยร้านข้างๆเขาอร่อยเปล่าร้านป้าที่ขายไก่ทอดนี้เขาอร่อย
งั้นพี่ชิมไก่ไหมครับ
อย่าเพิ่งดิ ภาคภูมิใจมากภาคภูมิใจมากเนี่ยหลุดมาอีกแล้วเนี่ยหลุดมาคาตากูเลย เบิกไป45,000มันบอกบริษัทแถวนี้ก็คือร่ำรวยอ่ะเขาก็เดี๋ยวเนี่ยตอนนี้ประมาณเที่ยงแล้วถ้าเชฟยังไม่มาเนี่ยคือเราจะขาดลูกค้าจำนวนมากไปเลย ระหว่างรอลูกค้ากับเชฟองค์ครับ
Yummy.
มาแล้วมาแล้วนี่ได้ข่าวส่งมาแล้วไปดูหน่อยนี่ลูกค้ามา 3-4 คนแล้วเปิดร้านมาแรก ไอโอ
อ้าวแล้วไม่เห็นพี่ไปแต่งเป็นอวตารนะ
แต่งอะไร
แล้วพี่ไม่ต้องแต่งเป็นอวตารเหรอ
อวตารอะไรไอโอ่งมึงรู้เรื่องไหมเนี่ย
อันนี้ก็หลอกผมแต่งคนเดียวเหรอ
หลอกเหี้ยอะไร
ไม่ตอนแรกนั้นแต่งกันสองคน
มึงลงมาก่อนมาลงมาคุยข้างล่างก่อนกูว่าโดเรมอนกูหนักแล้วนะ
นัดแต่งอวตารสองคนไม่ใช่หรอ
อะไร
ไหน
ใครนัดแต่งอวตาร
กูว่าแล้วทำไมให้กูแอบไปแต่งข้างบนคนเดียว
อะไรโอ่งอวตารอะไร
อ๋อ
ไปขายของนี่ลูกค้ามา 3-4 คนแล้ว
ไหนอะ
ไปนั่นนู้นดิ
โอ้หลอกกูทุกคนเลยให้กูแต่งคนเดียว
ก็ต้องพี่โอ่งแล้วปะถ้าภาคสามมีอะ
กูแค่งงว่าทำไมเราต้องมาใส่ชุดนี้ทำกับข้าว
ลูกค้าเขาเลือกพี่โอ่งมาเลยนะ
ลูกค้าต้องเข้า Pongkool24 บ่อยๆ
บัดเจ็ตสองนะเนี่ย
200,000เหรอ
200
200ก็เอา
เออพี่ป๊อปแต่งเสร็จแล้วนู่นอยู่ร้านกะเพรา
จริงเหรอไปแล้วเหรอ
ใช่
ทำไมเขาแต่งไวอ่ะ
ก็คนละคนไงมีสองคน
เราเริ่มแต่งก่อนเขาอีกนะ
จ้างมาสองคน
นี่ไงกะเพราอวตารน่ะ
<laughs> สองคน มันต้องเป็นอวตารสองคน
มึงเคยดูหนังไหมเนี่ยมันต้องมีอวตารแล้วก็มีคนที่แบบเข้าไปสำรวจนี่กูเป็นคนเข้าไปสำรวจ อ้าวทำไมหน้าตาดูแบบดูไม่ชอบ
หนักกว่าโดเรมอนอีก
มึงถือไว้หน่อยดิ เนี่ยไหนแล้วบอกความรู้สึกดิบอกความรู้สึกหน่อย
เอาจริงมะ <laughs> ไม่เหมือนอวตาร
เหมือนอะไร
เหมือนเทพเหมือนเทพเหมือนเทพสักองค์หนึ่ง
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
มึงรู้ยังลูกค้าเป็นไง
ไม่รู้แต่ว่าผมอยากรู้อย่างเดียวว่าแต่งเป็นอวตารทำไม
ก็กูบอกมึงแล้วไงลูกค้าคืออวตาร
คือยังไง
ไม่ใช่หนังอวตารลูกค้าคือ Meat Avatar วัตถุดิบหลักของพวกเราในวันนี้ก็คือโปรตีน plant-based ของ Meat Avatar นั่นเองนะครับพูดไปใครจะเชื่อเขาทำมาเหมือนเนื้อสัตว์มากเดี๋ยวเราลองใช้แบบรอเลยเดี๋ยววันนี้ลองเลย
อ๋อก็คือเอาแบบขายตามสั่งแล้วก็เอาเนื้อมีอวตารให้คนกินดูว่าเขาจะแยกออกไหม
ใช่ แต่กูบอกเลยนะคราวหลังมึงอย่าไปไว้ใจทีมงานเลยพวกกูกูโดนมาแล้วแบบมึงเลยแต่มึงหนักกว่ากูกูบอกงี้
กูก็ว่าแล้วทำไม แยกแต่งตัวกับกู
ไป ขายของไปเจอกันครับ
Yummy.
ลูกค้ามาแล้วไอโอ
มาดิเอาเมนูอะไรดีครับ
กะเพราหมูกรอบไข่ดาว
ได้
แล้วเอาอะไร เอากะเพราหมูสับค่ะ
ไม่เอาเหมือนกันนะ หยอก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 
นั่งก่อนเลยครับรอ5 ชั่วโมงนะฮะ
หมูกรอบกับหมูสับเอาทำหมูสับก่อน
หมูสับกี่จานจะได้ผัดทีเดียว
มึงผัดไปเลย 4-5 จานคนสั่งหมูกรอบก็กินหมูสับได้
อ่ะทอดพี่ทอดไข่ดาวเดี๋ยวเรามีซอสกะเพราเรียบร้อย
เพราะกะเพราเขาบอกว่าใส่1 ช้อนตวงได้เลย
กะเพรามันต้องเป็นเผ็ด
มึงจะฆาตกรรมป้าเขาไหมเนี่ยมึงคิดดูชีวิตมึงยังมีสักกี่ครั้งที่มีพระอิศวรมาผัดกะเพราให้มึงอ่ะ
อวตาร
อ๋อ
อย่าไปยุ่งกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย
มึง
เอ้ยให้มันไวๆเลยดิมนุษย์โลกอ่ะ
ถ้าเปิดร้านจริงๆมึงจะไหวกันเหรอวะวันนี้นะเนื้อสัตว์ที่เราใช้นะครับเป็นเนื้อสัตว์ที่เรียกว่า raw นะครับ raw คือเนื้อจากพืชแบบสดเลยที่สามารถใช้ได้กับทุกเมนูนะครับมีทั้งหมด3แบบก็คือแบบหมูกรอบนะครับก็คือเอาไปทอดน่าจะไปทอดหม้อไฟฟ้าหม้อลม
หม้อลมร้อน
ก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบจะเป็นทอดกับน้ำมันก็ได้แต่ถ้ายังไม่อยากอ้วนก็ไปทอดหม้อลมร้อนมีหมูสับใช้ต้มหรือผัดได้เลยนะครับแล้วก็มีน้องใหม่ที่เพิ่งเกรนไปอย่างซีฟู้ดคิ้วที่สามารถทำได้ง่ายสุดๆเลย <coughs> ในการแกะจากถุงแล้วก็ใส่จานแล้วก็เข้าเวฟเลยเร็วป้ารออยู่คดข้าวก่อน เสิร์ฟหน่อยเสิร์ฟหน่อย นี่ขนาดเราขายแบบเมนูเดียวนะยังทำไม่ทันเลยว่ะองค์
โหพี่มันน่ากินนะ
น่ากินดิ
นี่คือแบบสไตล์แบบ
นี่มึงมีโอกาสกินหมูได้แล้วองค์
เออว่ะ
เนี่ยของจริง
แต่ถ้ามันเหมือนมากผมจะรู้สึกผิดไหมอะ
มึงรู้สึกผิดอะไรมันทำมาจากพืชป้าเขาจามแล้วว่ะโทษทีครับป้า
อร่อยไหมป้า
หมูนิ่มมากไม่รู้ซะแล้วไม่ใช่หมูไม่ใช่หมูจ้าเป็นหมาเป็นหมาเอาโทษไม่ใช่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  ไม่ใช่มันเป็น plant-based ครับเป็นพืชในนั้นไม่มีเนื้อสัตว์เลยเป็นพืชหมดเลยมันอร่อยนะมันเหมือนนะกินแล้วเหมือนเลย
อร่อยไหมครับ เหมือนเนื้อสัตว์เลย แยกไม่ออกเลย
texture มันได้นะเพราะยิ่งผัดนานๆยิ่งดีเลยนะ
ใช่
จานนี้มีคนกินยังวะ
ไม่มีเดี๋ยวเรา
จริงปะเนี่ย ไม่มีคนกินเหรอ
ของเรา
ของเราป่ะใช่ป่ะ ไปก่อนนะองค์อะไรมายืนเบียดทำไมอะ
อยากไม่ได้กินหมูมาจะ8 ปีแล้ว
ไม่พูดด้วยไม่พูดซะด้วย เป็นไง เอาจริงนะถ้าไม่บอกกันเลยอะแบบร้อนๆนี่คือไม่รู้เลยอะใกล้เคียงเนื้อสัตว์สุดๆคนที่ย่อยอาหารยากแบบเรานี่คือกินแล้วสบายท้องเพราะว่าเขาทำมาจากพืชแบบ 100% เลยนะครับปราศจากไขมันจากสัตว์นะครับไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็ดีต่อผู้ที่ต้องการลดไขมันแล้วก็คอเลสเตอรอลในเลือดนะครับลดความเสี่ยงการเกิดโรคที่มาจากสัตว์ด้วยแถมขับถ่ายก็คือเลือดสุดๆอุ๊ยเริ่มปวดไปละ ใครที่เริ่มอยากดูแลสุขภาพนะครับหันมาทานเนื้อ plant-based กันได้นะครับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มอย่างเราก็คือรักเนื้อมากๆก็ขาดเนื้อไม่ได้ค่อยๆปรับเอากินพืชบ้างกินเนื้อบ้างสลับกันวันละมื้อไม่ต้องหักโหมนะครับเอาที่พวกเรา happy แล้วก็ถ้าฝืนมากไปมันจะทำได้ไม่นานโอ่ง
ใช่ไม่ยั่งยืน
นะแต่ถ้าจริงๆนะพืชรสชาตินี้ก็คือกินได้ทุกวันสบาย
จริง
chill เลยเพราะมันเหมือนเนื้อสัตว์เลยนะจ๊ะกินแบบไม่ต้องเครียดกินเจ้า Meat Avatar นะครับก็เหมือนได้เติมผักเติมไฟเบอร์แล้วก็โปรตีนจากพืชจุกๆไม่คิดจะพูดอะไรบ้างเลยสักนิดนึง
ผมต้องพูดภาษาอวตารได้ไหม
ไหนลองดู
ภาษานาวีพี่
บักเสียก
เฮ้ยไม่ใช่อวตารเนี่ยซีซาซู
สี่สาสู้จ้า
Tewe, sanzenekeo nel terragno.
พอดีว่ามีน้องอยากกินไม่เผ็ดได้ไหมพี่โอ
ไอ้โองน้องอยากกิน
ใส่พริกไปแล้วหมอ น้องรอได้ไหม
ฝึกได้ไหมลองฝึกดู
เอ
ลองฝึกดู
อฝึกดูฝึกดูได้ไหม
ได้เดี๋ยวทำให้น้องหน่อยเอาแบบไม่ใส่พริก
อันนี้หมูกรอบก่อนนะอุ้ย
เหมือนว่า texture ขออนุญาตนะลงนี้ก่อนกินแบบไม่ต้องผัดดู ตรงที่มันเหมือนมันหมูอ่ะมันเหมือนมากไอ้โองมึงได้กินหมูกรอบแล้วกูบอกเลยวันนี้เหมือนเลย
จริงเหรอแบบหลังจากที่ไม่ได้กินมานานใช่ปะ
เออ ทำไมมึงผัดดูเกี้ยวกาดงี้วะ
ก็กะเพราไงพี่มันต้องร้อนแรงนะ
มึงมีปัญหาอะไรการแต่งตัวหรือเปล่าวันนี้
ไม่มีปัญหากับใครเลยมีปัญหากับพี่คนเดียวเลย
มิ กูไม่ได้เป็นคนสั่งให้มึงทำ
แล้วใครผู้ชื่อหมาที่คนนั้นน่ะ
เทปนี้กูไม่ได้เป็นครีเอทีฟครีเอทีฟแม่งมีคนเดียว
ไอ้โน่ไอ้
ไอ้โน่มึงนี่เอง
กูเคยบอกมึงกี่ครั้งแล้วเอาน้องกูมาดูแลน้องกูด้วยจริง
มึงอย่าให้ตรงกูต้องไม่นับถือกันไอ้โน่
เออ
ใจเย็น
อุ้ยดู
texture เป็นไง
เฮ้ยสีมันสวยอะ
ข้าวเลย2 จาน หมูกรอบเน้นๆ22,000นะจานนั้นฝากบอกลุงด้วย
อันนี้ราคาอวตาร
เออราคาดาวนาวี
ใช่
เอาไม่เผ็ดให้หนูไม่เผ็ดให้น้อง
อันนี้เราต้องถ้าไม่เผ็ดเราต้องล้างกระทะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตนะป้อนน้องชายผมหน่อย เป็นไง โอ้โหนี่เป็นไงน้ำตามันไหลอ่ะคนที่ไม่ได้กินหมูมานานๆ
ร้อน
อ๋อร้อนไม่เปิดพัดลมอ่ะ
ไอ้ชั้นไขมันที่เป็นหมูสามชั้นอะเหมือนเลย
ใช่อันนี้เหมือนเลยพี่ถึงบอกไงว่าไอ้ตรงชั้นอย่างมันทำดีมาก
Yummy.
เมื่อกี้คุณลองเป็นไง
อร่อยมากพี่ผมไปถามลูกค้าหลายๆคนเลยนะว่าเป็นยังไงบ้างเขาบอกเอ้านี่กำลังกินแบบพืชอยู่จริงๆหรอ คุณลุงเป็นไงบ้างครับ
อร่อยครับรสชาติดีครับ
อื้อหือกรอบ
เดี๋ยวโดนมันโดนเอ็น
อืม
มันจะได้เอ็นแบบเป๊ะเลยล่ะ
เหมือนเลย อ่า
ของจริงนะเนี่ย
<laughs>
สมมุติว่า Meat Avatar จะเข้าไปแบบช่อง lewandofski อีกครั้งหนึ่งคุณแล้วเขาขอให้คุณแต่งชุดอย่างนี้อีกได้ไหม
ได้ เดี๋ยวผมเพ้นจริงด้วยไม่เอา bodysuit แหละ
มึงรู้ไหมว่าชุดมัน ขยายจนแบบมันโปแล้วอ่ะ
เขาทำไมยืดได้ยืดหยุ่นแบบ
อ๋อ อ่ะเปิดร้านต่อเร็วเดี๋ยวคนจะเข้าแล้ว
ลูกค้า
มีลุงฝั่งนู้นที่ขาย เฉาก๊วยอ่ะเขาบอกว่าอยากได้กะเพราทะเลช็อก มี
จริงปะเนี่ย
เดี๋ยวหามาให้
A few moments later.
อันนี้คือแบบซีฟู้ดคิวบ์
แล้วมันเป็นซีฟู้ดยังไงอ่ะ
ก็เป็นเต้าหู้ปลาไง
อ๋อเขาทำทุกอย่างมาอยู่ในนี้แล้ว
เออแต่ลุงเขาบอกว่าลุงเอาไม่เผ็ดนะลุงร้านเฉาก๊วยอ่ะ
จัดไป โอเค
ซีฟู้ดคิวอ่ะมึงไม่ต้องผัดอย่างนี้ก็ได้นะมึงเอาไปถึงแล้วเข้าหม้อร้อนๆหรือจะเวฟหรือจะแบบกินสดๆซื้อน้ำจิ้มมาได้เลย
หมายถึงว่าทอดเป็นเหมือนแบบเต้าหู้ทอดแล้วก็กินกับน้ำจิ้มได้เลยเหรอ
เออ
จริงปะเนี่ย
จริง
แล้วจะผัดกะเพราทำไมอ๋อแต่ว่า
ก็ผัดลุงจะเอากะเพราไง
ลูกค้าอยากกินกะเพรา
ก็ลุงเขาขอไอ้องค์
โอเคผัดให้เลยครับลุง
โอ้
ไม่เผ็ดนะ
เราขายกันจานเท่าไหร่โอ่ง
320,000
นี่ค่าเช่าที่เดือน200,000นะเขาบอกว่าคิดเป็นค่ายนี่ติดทะเลสาบเพราะตอนน้ำท่วมมันน้ำท่วมถึงครึ่งแข้ง นี่ซอยนี้
แล้วบ้านหลังนี้นะหลังติดภูเขาหน้าติดทะเลนะ
อ๋อเหรอ
ตัวบ้านติดไฟแนนซ์อยู่ติดไฟแนนซ์อยู่
เดี๋ยวนี้แห่อะไรด้วย
ถ้ามันเป็นเหมือนซีฟู้ดเนี่ยเราสามารถผัดให้มันกรอบด้วยนิดนึงได้
ไอ้สัส
มึงเป็นเลย
มึงเดินไปเสิร์ฟลุงเขาหน่อยดิ
ลุงอยู่ไหนนะ
อยู่ฝั่งตรงข้ามนี้เอง
ข้าวลุงเสร็จแล้วครับผมลงมาจากดาวเพื่อมาเสิร์ฟลุงเลยนะ ลุงชิมไปแล้วว่ามันอร่อยไหม นี่ไม่อร่อยก็บอกอร่อยนะ นี่เขาทำมาจากของดีนะลุง รสชาติเป็นไง พอผัดกะเพราแล้วแยกออกไปว่ามันแบบทำมาจากแบบโปรตีนพืชอะไรเงี้ย
แสดงว่าเพื่อสุขภาพใช่ไหมครับ
จริงกินแล้วเพื่อสุขภาพเฉาก๊วยลุงนี่อร่อยไหม เอามาลองดูสักถ้วยได้ไหม อยู่ที่ดาวผมไม่มีให้กินเลยเฉาก๊วย
มาผมรับช่วงต่อเดี๋ยวให้คุณโอ่งไปเรียกลูกค้าก่อนอันนี้ผมจะลองทำเป็นเนื้อดูว่าจริงๆเนื้อเนี่ยความสำคัญของมันคือกลิ่นถ้ากลิ่นมันไม่ออกความสเมลความเนื้อมันก็จะ แง่ แปลกใจที่เขาทำแบบกลิ่นเนื้อมันออกมายังไงวะ ผมขอชิมแบบเนื้อหน่อยนะ ความเนื้อมันแบบ
กะเพราอวตารครับกินข้าวไหมลองดูเป้า มีเอาเป้า
ตะโกนเหี้ยอะไรทั้งหนามึงเรียกคนหรือมึงไล่คนอ่ะ ฮะมันก็กินได้กูก็รู้มึงก็อยู่ได้ตรงนั้น
หมายถึงว่ากินได้จริง
ๆก็เรียกง่ายๆมึงเรียกเบาๆก็ได้กูกำลังจะแบบโอ้เด็ดๆเนื้อนี่เขาทำ texture ได้แบบหนึบกว่าหมู อยากให้ลองอ่ะลองไหม
อาสาสมัครในการชิม
เอ้ผมไม่ได้กินเนื้อมานานยัง
อ๋อกับหมูเลย
ไง เป็นไรอยู่ดีก็
ผมไม่เชื่อหรอก
เนื้ออันนี้เนื้อคุณยังจำรสชาติเนื้อได้ไหม
จำไม่ได้แล้ว
นี่แบบ คล้ายๆเลย
แสดงว่านี่อร่อยมากเลยนะ
มันหนึบกว่าหมู ไปจัดทุกคนลองไอ้ลูกค้าก็เริ่มเข้ามึงไปเรียกมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ผมไปเรียกลูกค้ามาแล้ว
นั่งได้เลยครับเอาตัวนี้ไปนั่งกินได้ไหม อยากได้ตัวนี้ไปนั่งกินเป็นเพื่อนไหมป้าขายอะไรอยู่ตรงไหนครับ
ขายก๋วยเตี๋ยวเรือไง
ขายก๋วยเตี๋ยวเรือ นี่เอาตัวนี้ไปนี่
ให้ผมไปยืนหน้าร้านไหม
เข้าไม่หยุดเลย
ผมยืนกวักได้นะ ดีกว่าแมวกวักอีก
ถ่ายรูปกันถ่ายนี่ไงสองคนเลย ไม่คิดเลยนะขายจาน220ยังขายได้เยอะขนาดนี้
โอ้ครับ
ผมครับ โอ้ยเป็นไงเหนื่อยไหมโอ่ง
ไม่เหนื่อยเลยพี่
ไม่เหนื่อยงั้นเดี๋ยวเราเปิดยาวยัน2 ทุ่ม
ถ้าเหลือกะเพราหมูกรอบเป็นไง
หมูกรอบขอหมูกรอบอีก2 จานนับถือคนที่ขายทั้งวันเหมือนกันนะนี่อยู่มาแบบ 2-3 ชั่วโมงนี่ยังเหนื่อยเลยนะนี่ขนาดเรามีทีมงานแบบเป็นแบบ 8-9 คนอะเอางี้เดี๋ยวเราบอกลูกค้างี้เลยโอ่งเดี๋ยวให้ลูกค้าเข้าและถ้าลูกค้าเข้าเมื่อไหร่เราจะใส่ชุดนี้ไปดูบอลที่อังกฤษมึงคิดดูกล้องไม่จับพวกเราได้ไง
เลิกดูบอลแล้ว
ดูไปก่อนโอ่งมึงคิดดูเดี๋ยวเราแต่ง2ตัวเลยอวตาร2ตัวไปอยู่ที่ลิเวอร์พูลอังกฤษแอนฟิลด์กล้องยังไงก็จับไอโอ่งมึงเชื่อกู
วันนี้ก็นัดแต่ง2 คน
เดี๋ยววันนู้นไงเดี๋ยวเอากันไปด้วยให้กันไปแต่งเราที่นู่นแล้วก็ไปหาเงินถ่ายรูปครั้งละ3 ปอนด์4 ปอนด์แล้วก็รวยแล้ว ไม่บางทีนักบอลมาขอถ่ายรูปกับเราโอ่ง
จะบ้าหรือไง
บ้านคุณเป็นไงบ้างพี่เข้าตาเหรอ
จะร้องไห้พี่ก็เข้าตาแต่ช่างไม่เข้าบ้าน
ตอนนั้นเรามองไว้กี่เดือนนะ
5 เดือน
นี่เราไปถ่ายไอ้บั้งไฟมาน่าจะเกือบ2 เดือนแล้วนะแสดงว่าตอนนี้บ้านมันต้องครึ่งแล้ว เคาะกระทะทำไม
โมโห
ตอนนี้บ้านขึ้นรูปทรงสวยงามแล้วดิ
ตอนแรกกับบ้านอะตอนยังไม่ได้รื้อนะอยู่ได้กันฝนได้ทุกวันนี้อยู่ก็ไม่ได้กันฝนก็ไม่ได้
ไอ้ลูกค้าที่เกี่ยวกับบ้านเขาได้
จริง
มิตรอวตารถ้าอยากเอาให้พวกเราไปทำที่มหาสารคามก็บอกกันได้ วันนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามปองกูลยุนกอฟมานะครับอันนี้ก็ถือเป็นปองกูลยุนกอฟที่มาร่วมแจมคุณโอ่งแล้วก็มาเปิดร้านอย่างที่ทุกคนเคยคอมเมนต์กันมาเลยนะกะเพราอวตารนะครับและถ้าใครที่ชื่นชอบในคอนเทนต์ของเราวันนี้นะครับอยากจะไปติดตามลองชิม plant-based นอกจาก raw เนื้อจากพืชแบบสดแล้วนะครับก็ยังมีแบบ ready to eat RTE ด้วยนะจ๊ะก็คือเป็นอาหารแช่แข็งสามารถไปอุ่นด้วยไมโครเวฟทานได้สะดวกสะดวกเลยนะจ๊ะเหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาทำอาหารเองตอนเช้าคือถ้ารีบก่อนออกไปทำงานเอามาอุ่นทานในไมโครเวฟไกลกินได้เลย ready to eat
ใช่ ง่ายมากได้ประโยชน์ด้วยใครนะครับที่อยากลองกินเนื้อ plant-based นะครับที่ผลิตจากพืช 100% แต่รสชาติเหมือนเนื้อสัตว์มากแถมยังเต็มไปด้วยประโยชน์มากมายครับแนะนำเลยนะฮะ Meat Avatar หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปหรือจะสั่งออนไลน์ก็ได้ที่ Facebook IG Line@ Line My Shop นะครับ Shopee Lazada ชื่อเดียวเลยก็คือ Meat Avatar ครับ
หรือว่าเอาสะดวกสะดวกนะครับสำหรับคนไม่สะดวกในการทำอาหารเลยสั่งซื้ออาหารพร้อมทานแบบ Food Delivery ได้ที่ร้าน Flexi by Meat Avatar นะครับกดสั่งผ่านแอปได้ทุกแอปเลยเด้อ
ผมเนี่ยเป็นคนไม่กินหมูนะแต่ว่าเจ้าตัวนี้ทำให้ผมสามารถแบบทานอาหารได้อร่อยขึ้นแถมยังได้ดูแลสุขภาพด้วย
ไปโอ่ง
ไปไหน
หลังหน้าหลังตาไหมไอ้เหี้ยมึงทำขนาดนี้แล้วหรือมึงจะหรือติดใจหรืออยากไปเดทกันอย่างนี้หรือเป็นสภาพนี้ไปเดทไปอันนี้ไม่กลับบางนาไหม
แค่ออกจากบ้านแม่พี่ก็ขำแล้ว
จริงเหรอ
พี่จะให้ผมเอาหน้าไปสู้ใครออกไปดอกเดทกันสองคน แต่ถ้าเขาคุณเลขาเขาแต่งเหมือนผมไปนะ
เราก็แต่งได้ รีบไปไหนไหม เดี๋ยวนี่เดี๋ยวให้อธิการแต่งให้อีกคนเดินช้อปปิ้งเลย
โอเค รอดู EP ต่อไป
เจอกันครับบ๊ายบาย